เอาละครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนมวลชนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมครับเลโอนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Seven Knight กันอีกรอบหนึ่งนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มารีวิว patch แต่อย่างใดนะครับผมแล้วก็ไม่ได้มาลงดันอะไรด้วยนะครับอันนั้นคือจะเป็นคลิปแบบว่าหลังๆเลยนะครับตอนนี้คือผมขอตัวฟาร์มก่อนนะครับผมประมาณนั้นนะครับก็ ตอนนี้ผมติดเกม Genshin มากนะครับ Genshin Impact นะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ มาเล่น Seven Knight มากสักเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยได้ฟาร์มบี้สักเท่าไหร่ตอนนี้ก็มีแค่ 3,200 เท่านั้นนะครับ เอาจริงเนี่ยถ้ามีอีก50 ruby ก็จะได้เป็น เดิมทีแล้ว250หาร 3,000 ก็คือ8เอ้ย ก็คือ12แพ็คใช่ป่ะ12แพ็คนะครับผมน่าจะใช่12 2วะ นะครับผมคูณเลข ใช่ครับใช่12แพ็คแต่ว่าถ้ามีอีก50 ruby เนี่ยผมจะได้เป็น13แพ็คแล้วแต่ไม่เป็นไรคลิปนี้12แพ็คก็ได้นะครับ แต่ว่า costume มีใหม่ปะ ไม่มีนะมีแรดกริดนะครับผมอ๋อ โอเค งั้นก็น่าจะเหลือแค่เท่าไหร่วะ ผมขอเปย์ก่อนแล้วกันนะจริงๆมันเป็น costume ที่ดื้อมากนะครับผม สวยงาม นะครับ มันก็จะเหลือแค่11แพ็คนะครับผมใช่ไหม11แพ็ค275 2750นะครับโอเคงั้นวันนี้ครับเราจะมาถล่ม ruby 2,750 แพ็คนะครับเพื่อมาหา แรดกิจด้วยแล้วก็ พี่ลื่นด้วยนะครับผมคือไอ patch แรดกิจนี่ผมไม่ได้เปิดเพราะว่าตอนนั้นแทบไม่มี ruby เลยนะครับผมแล้วก็ไม่อัดคลิปไว้นะครับไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรเลยนะในช่วงนั้นเพราะว่าตอนนั้นคือมันเปิดเทอมพอดีด้วยอะไรด้วยนะครับผมก็เยอะแยะเต็มไปหมดแล้วก็ติด Genshin ด้วยนะครับตอนนี้ เผลอๆอาจจะมีคลิป Genshin ด้วยซ้ำแบบกาชาอะไรเงี้ยแต่ว่า มันน้อยเกินไปที่จะทำคลิปว่ะเอาจริงกาชาเกม Genshin มันยากอะนะครับผมมันได้ยากมากนะครับผม โอเคไม่เป็นไรอันนี้เรามาพูดถึงเกมนี้ก่อนนะครับ Seven Knight ผมก็จะมาเปิดทั้งหมด11แพ็คในวันนี้นะครับดูซิว่าจะได้พี่ลื่นกี่ตัวนะครับพี่ลื่นก็คือ Gerard นั่นแหละนะครับคือใครที่ดูบอลน่าจะรู้จักเนาะ สตีเฟนเจอราร์ดนะครับผม <laughs> ตามนั้นโอเค งั้นก็ เปิดเลยดีไหมนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนไหมว่ามันแจก Gerard กี่ตัวนะครับผมพาไปดูก่อนแล้วกันนะ ไอ Gerard เดี๋ยวนะครับผมก็ GM นี้เขาแจกเหมือนพี่งูเลยนะพี่งูนี่คือแบบแจกเยอะแจกจริงนะครับ Gerard วันแรกก็แจกเลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนเข้าเกมมาวันนี้เนี่ย จะได้พี่ลื่นแน่ๆ1ตัวนะครับผมโอเคเนาะ ส่วนล็อกอินวันถัดไปก็มีของแจกอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับวันที่2เป็นกุญแจด้วยเนี่ยโหดีมากนะครับเอาจริงๆมาไวจริงๆนะครับกุญแจปกติจะมาแบบวันที่4วันที่5อะไรเงี้ยนะแล้วก็นี่ครับกิจกรรมก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับมีแจกเจอลื่นนะฮะเจอลื่นอีก1ตัวนะครับประมาณนี้ ก็ได้ละ2ตัวนะครับผมแล้วก็ ผมคิดว่านะอันนี้คือผมไม่ดูนะ กิจกรรมรวมน่าจะมีหน้านั่นไงว่าแล้วนะครับผมน้ำยาวายุ20อันนะครับผม เราก็จะได้พี่ลื่นมานะครับ เฮ้ยตอนนี้มันแลกแบบเพิ่มอย่างนี้ได้แล้วเหรอก็ดีนะ ก็มีอัญมณีโอ้อัญมณีคริสต์มาสด้วยนะครับผม เอาสิบอกเลยดันพี่ลื่นไม่ธรรมดานะครับเอ๊ะมันใช่ดันปะ เดี๋ยวผมตรวจครับ มีดันปะน่าจะมีกิจกรรมนี่ไงชี้อยู่เนี่ย มีทั้งแร็กกิตแล้วก็พี่ลื่นนะครับซึ่งผมยังไม่ได้ตีเลย นะครับแต่ค่อยทำคอนเทนต์แล้วกันนะอันนี้ไม่ได้ทำแล้วแร็กกิตนะครับเพราะว่าคนอื่นน่าจะทำไปหมดแล้วแต่พี่ลื่นไม่แน่นะครับโอเคเนาะ โอเคไป กว่าจะได้เปิดนี่สาธยายมานานมากนะครับรวมๆแล้วน่าจะแบบว่าได้ฟรีประมาณ 3-4 ตัวได้นะครับคิดว่างั้นนะ ผมไม่รู้ว่ามีแจกอย่างอื่นอีกหรือเปล่านะครับโอเคแต่ไม่เป็นไรเราเปิดหาก่อนนะครับผม โอเคนะเปิดหาไว้ก่อนแม่แบบว่าแบบมันก็ ไม่ได้แย่อะไรนะครับผมถึงแม้เขาจะแจกมาแล้วก็ไปขายทิ้งได้นะครับประมาณนั้นได้ตังค์นะฮะ <laughs> มองโลกในแง่ดีเกินไปปะเนี่ยโอเค ไป let's go ครับผมและกิจผม42นะไปครับแพ็คแรก พี่ลื่น ลื่นลื่นเอ้ยโอ้โหแพ็คแรกก็แสงมาเลยก็จะเป็นอาริสนะครับไม่เป็นไร ปล่อยไปก่อนผมยังไม่มีจูดเลยนะครับผมแต่ผมไม่เปิดหานะครับเพราะผมจะเล่นทีมเวทครับผมจะเคาน์เตอร์กระแสครับตอนนี้ลินมันรีเมคแล้วเนาะแพ็ค2เงียบมากครับผมเมื่อกี้ไม่ได้พูดเลยเลยนะฮะ โอเคครับเปิดเทาๆไปก่อน มาลุ้นทองก่อนเอ้ย ลุ้นทองโอ้โหมาครบเซตดิ อย่างนี้เอาให้ครบอย่างนี้เอาให้ครบบอกเลย นะฮะข่าวก็มาแล้วโอ้ยโอ้โหพี่ลื่นมาแล้วครับโอ้โหแพ็คที่4เท่านั้นนะฮะแพ็คที่4เท่านั้นพี่ลื่นมาแล้วนะออกง่ายเหมือนงูเลยนะเอาจริงๆคิดว่า เป็นตัวที่ไม่ได้แรอะไรมากเหมือนกับแรดกิตนะครับพี่ลื่นมาแล้วนะครับโอเค ต่อไปนะครับผมขอแรดกิตสักตัวหนึ่งจะดีมากนะครับจะได้44นะครับโอเค แรดกิตยังไม่มานะครับแย่งเลทกันนะครับแพ็ค5ผ่านไปอย่างรวดเร็วครับแพ็ค6ครับผม แพ็คที่6แพ็คที่6แพ็คที่6แล้วโอ้โหผมต้องใช้สูตรเปิดเทาก่อนวะถ้าอย่างนี้แพ็ค7ครับ แพ็ค7ครับโอเคครับเปิดเทาก่อนนะตามสูตร เอ้ยโอ้โหหงอคง มาทำไมเนี่ยพี่ลิงเอ้ยเอ้ามีเคียวมิดด้วยเหรอ ก็ จบแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรเคียวมิดผมปั้น50อยู่นะครับทำให้เอาไปลงในบอร์ดนะครับผมบอร์ดบริหารนะครับไม่ใช่ โอ้อันนี้แพ็คเท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะครับน่าจะเป็นแพ็คที่8นะเมื่อกี้ เพราะว่าเราเริ่มที่2,900ตอนนี้เหลือ900แล้วนะครับเหลืออีก3แพ็คเท่านั้น นะฮะโอเค ได้พี่ลื่นมาตัวเดียวเองฮัลโหล เบลอจัดเบลอจัดนะครับมาไหม จะมาโอ้โห ออกตัวเดียวด้วยนะถามจริง ผมถามจริงๆครับ แพ็ครองสุดท้ายครับ โบ๊ะบะเบ๊ะแบะโอ้โหแพ็คสุดท้ายครับผม เอาละครับตั้งจิตตั้งมั่นให้ดี กดครับ โอ้3ใบมาตรฐานบอกเลยจบจบจัดจบจับนะฮะจบจับจวบจับเรียบร้อยครับผมออกตัวเดียว very good นะครับนี่สังเกตได้ว่าผมก็มีอยู่แล้วตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็อันนี้เปิดได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ จริงๆเปิดรายวันมันก็มีโอกาสได้นะโอเคมา ว่าแล้วก็เปิดเอ้ยกดผิดจ้าคลิปนี้เร็วขนาดนี้เลยเหรอ ผมต้องขายสวินก่อนไม่ใช่ขายเอามาตีบวกก่อนตีบวกนะครับ จุ๊บโอเค5ดาว5ดาวไปครับไก่5ดาว เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องปั้นเป็นตัว6ดาวในอนาคตนะครับเพราะว่า เอามาอัพ ไอ้อะไรนะมิดเวกนะครับประมาณนั้นนะก็ผสมไปเลยแล้วกันนะครับขี้เกียจใช้ธาตุนะมันเปลืองตังค์เปลืองธาตุด้วยนะ โอเคผสมไปไอสปาด้าโอเคมาพอแล้วแหละ จะมาแถมไหมล่ะจะมาแถมไหมล่ะ โวะเบะบื้อโอเคเรียบร้อยนะครับผม ก็11บวก1ก็หมดไปเท่านี้นะครับ quest อะไรวะเนี่ยโอ้โหรับอัศวิน100ครั้งโอเค วันเดียว100ครั้งเหรอเบลอเบลอจัดนะครับผมโอเค เรียบร้อยนะฮะ ก็จบไปเท่านี้นะครับอย่างที่เห็นกันก็ได้เป costume เจรัตกิจมา1อันนะครับผมทำให้เราเปิดได้แค่ 29 เอ้ยเปิดได้แค่ 2,900นะครับแต่เปิดได้11แพ็คนะครับแต่ว่าแรดกิจไม่ออกนะครับผมอยากได้แรดกิจมากกว่าเจอลื่นจริงๆนะ
เปิดฉากขับไล่อสูร
จริงๆแล้วอ่ะนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยก็มี costume มาปลอบใจนะครับเป็นคอสที่สวยมากเลยอ่ะผมชอบมากเลยนะครับ โอเคมีแบบโอ้โหมีออร่าด้วยอ่ะเฟียวนะครับออกแบบดีครับออกแบบดี นะฮะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวหวังว่าน่าจะมีคลิป นะครับผมไอ้ดันตามมานะครับถ้าผมไม่ขี้เกียจจนเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปดันนี้แล้วก็แน่นอนครับเรื่องเล่าฤดูหนาวจะมาแล้วนะเห็นตรงนี้ไหมนะครับตรงที่เป็นรูปบันแอนด์บันเซลนะครับมันจะเป็น เหมือนเดิมหรือเปล่านี่ต้องรอลุ้นกันเลยนะครับเพราะถ้าเป็นเหมือนเดิมเนี่ยผมจะได้ทำคอนเทนต์นะฮะเอาแบบว่าปั๊มวิวอีกแล้วนะฮะ <laughs> โอ้จบแล้วนะครับก็ นั่นแหละนะฮะปีนี้ก็หวังว่าทุกคนจะแบบว่า happy มีความสุขกันนะครับก็แต่ว่าเหตุการณ์ตอนนี้ก็นั่นแหละนะครับอย่างที่รู้กันโควิดระลอกที่2ก็กลับมาแล้วเนาะก็นั่นแหละครับผม ก็ขอให้ผู้ชมของผมเนี่ยหรือว่าใครๆทุกคนเนี่ยเอาจริงๆขอให้ทุกคนนะครับแต่ว่า อยู่รอดปลอดภัยกันนะครับผมก็ นั่นแหละไม่รู้ว่าต้อง quarantine อีกรอบหรือเปล่าไงนะครับก็กลัวเหมือนกันนะครับอาจจะต้อง back to abnormal หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเคสคริปต์นี้ครับลาไปก่อนนะครับ รักษาตัวกันด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม